สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวิยดานินสุข นักศึกษาม.ปลาย นักศึกษาแกนนำฐานปุ๋ยหมักรักโลกค่ะ ดิฉันได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในชีวิตประจำวัน ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เนื่องจากแนวพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ที่ทรงให้แนวทางการดำเนินชีวิตแก่ประสบนิกรชาวไทย ตลอดนานกว่า 30 ปี คือประหยัดเรียบง่ายได้ประโยชน์สูงสุด ซึ่งอยู่ในหลักทรงงานข้อที่ 12 ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้ทำปุ๋ยหมักไว้ใช้ในครัวเรือน ทำให้เรามีระเบียบวินัยในตัวเอง มีความรับผิดชอบ อดทน ตรงต่อเวลา ทำให้เราใช้งบประมาณได้อย่างเหมาะสมกับต้นทุน และรู้สัดส่วนการใช้ปุ๋ยหมักกับพืชแต่ละชนิดอย่างเหมาะสม ทำให้เราเกิดความรู้ความเข้าใจในการทำปุ๋ยหมัก การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ มีการวางแผนการทำงานอย่างเป็นขั้นตอน ใช้วัสดุอุปกรณ์อย่างระมัดระวังและเก็บอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย เมื่อเราทำปุ๋ยหมักได้ครบระยะเวลาที่กำหนดประมาณ 2-3 เดือน เราก็จะได้ปุ๋ยหมักที่มีคุณภาพไว้ใช้ในครัวเรือน เป็นการลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้จากการขายปุ๋ยหมัก ซึ่งในการทำปุ๋ยหมักแต่ละครั้ง เราไม่สามารถทำคนเดียวได้ จึงเกิดความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว มีการแบ่งหน้าที่ในการทำ เมื่อเราได้ปุ๋ยหมักคุณภาพแล้ว เราก็จะใช้ในครัวเรือนและแบ่งปันเพื่อนบ้านได้ ในชุมชนของเราปราศจากขยะ ใบไม้ เศษหญ้า เป็นการลดภาวะโลกร้อนจากการเผาใบไม้ได้อีกส่วนหนึ่ง ในการทำปุ๋ยหมัก เราเรียนรู้จากบรรพบุรุษปู่ย่าตายายพ่อแม่ ได้ใช้อย่างสืบต่อกันมา วัสดุอุปกรณ์ในการทำปุ๋ยหมักนะคะ ก็มีหญ้าสดและหญ้าแห้งใบไม้ทุกชนิด แล้วก็ปุ๋ยคอก ปุ๋ยเคมีสูตรยูเรียนะคะ แล้วก็ปูนขาวแกลบจอบลั่วค่ะ วิธีการทำปุ๋ยหมักนะคะ ตั้งกองนำเศษวัสดุกองบนพื้นดินขนาดของกองกว้างประมาณ 1.8 เมตร สูงประมาณ 0.8 เมตร ยาวประมาณ 3.4 เมตร ถ้าต้องการหมักเศษพืชจำนวนมากนี้ ก็อาจตั้งกองปุ๋ยให้ยาวขึ้น หรือตั้งเป็นกองใหม่อีกกองหนึ่ง การตั้งกองจะทำเป็นชั้นๆ ระหว่างเศษพืช ปุ๋ยคอกและปุ๋ยเคมีดังนี้ 1นะคะ ชั้นล่างสุด กองเศษพืชลงไปกับขอบเขตกว้างยาวที่กำหนดไว้ กองให้สูงพอประมาณกะว่าหลังจากรดน้ำแล้วกองเศษพืชจะหนาประมาณ 6-8 นิ้ว 2นะคะ โรยมูลสัตว์ลงบนเศษพืชให้ทั่ว ใช้มูลสัตว์ประมาณ1ปุ้งกีต่อพื้นที่ 1-2 ตารางเมตร เราจะใช้มูลสัตว์ประมาณ 4-10 ปุ้งกีต่อชั้นนะคะคลุกเคล้าให้มูลสัตว์ผสมเข้าไปในเศษพืช 3 รดน้ำให้ทั่ว ถ้าเศษพืชที่นำมากองเป็นเศษพืชแห้ง ไม่ค่อยเปียกน้ำต้องรดน้ำให้โชก เพื่อให้เศษพืชเปียกโดยทั่วถึงกัน แต่ถ้าเป็นเศษพืชสดก็รดน้ำแค่พอให้เศษพืชเปียกชื้นนะคะ 4 หว่านปุ๋ยเคมียูเรียให้ใช้ปุ๋ยประมาณ 1 กิโลกรัมต่อชั้น 5 หว่านปูนขาว 1 กิโลกรัมต่อชั้น 6 เริ่มต้นกองเศษพืชในชั้นที่ 2 โดยวิธีเดียวกันกับในชั้นที่ 1ในนามกศน.อำเภอละหานทราย และฐานการเรียนรู้ปุ๋ยหมักรักโลก ยินดีต้อนรับทุกท่าน ที่สนใจการทำปุ๋ยหมักเข้ามาเรียนรู้ได้ที่กศน.อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์สวัสดีค่ะ